ลุงทอง โอ้ลูกรักของแม่ แน่หนัก หนา อกผู้เป็น มารดา พามนมอง จะรักใครไม่เท่า เจ้า ลุงทอง กอดประคองรักเจ้า แต่เยาว์วัย
เจ้ารุ้งทองประคองกอด ยอดมารดา ลูกรักแม่ แน่นักหนา ช่างปราศัย
ว่ายังไงจ๊ะ
พระมารดามีแต่ ความห่วงใย ในพระทัยเป็นสุข ทุกข์ไม่มี จริงๆนะเพคะ
แม่คุณของแม่ ลุงทอง ต่อไปเนี้ยหนูไม่ต้องฟังใครทั้งสิ้นนะลูก แม่รักหนู ถ้าหนูรักแม่ สัญญากับแม่นะ ว่าจะไม่พูดถึงผู้หญิงที่ชื่อทรายคำอีก
เพคะเสด็จแม่ หม่อมฉันน่ะไม่ต้องการอะไรแล้ว หม่อมฉันต้องการความรักจากเสด็จแม่คนเดียวนะเพคะ
อย่างนี้สิจ๊ะ อีกไม่นาน โอรสแสงตะวัน พระคู่มั่นของหนูก็จะเดินทางมาถึง ลูกจ๋า หนูต้องรักนวลสงวนตัวนะลูกนะ แม่จะค่อยๆสอนให้เจ้า การเป็นผู้หญิงที่ดีอ่ะ มันไม่ง่ายนักหรอก
เพคะเสด็จแม่
เจ้าอาชิงชมนี่ก็แปลก วงว่านหวานเครือตัวเองแท้ๆกลับไม่รัก ไปรักสายเลือดนอกอก นางรุ้งทองเอ้ย เธอน่ะไม่รู้หรอกว่าสัญชาติเดิมของเธอน่ะเป็นอะไร ถ้าบัวไหลคนนี้ไม่มีความสุข เธอน่ะก็อย่าหวังมีความสุขเด็ดขาด
อย่าไปคิดอะไรมากเลยไพวัน ไหนๆมันก็ไหนๆอยู่แล้ว เชื่อพี่
เจ้าไพรวัน วันไหว
ทำใจเย็นๆไว้น้อง
ว่าเรามีได้เกี่ยวดอง ที่ว่าใช่พี่ ใช่น้อง เกิดความขุ่นข้อง ข้างแค้น
ใจเย็นๆ
เราต่างเลือดต่างเรา เพิ่งรู้ว่าเรา ร้าวราน พอฟ้าตานโจรไพร เราสายเลือดไพร ตามแผน เพิ่งจะรู้ตน เป็นโจรต่ำ
อย่าไปว่าตัวเองสิน้อง
ที่แม่สายคำ ดูแค้น
ใจเย็นๆน้องพี่ มันไม่เลวร้ายอย่างที่คิดหรอก จงหักให้ลงปรงให้ตก คิดถึง หัวอกฟ้าตาน จะถูกผิด อดีตที่ผ่าน มันก็เนิ่นนาน เหนียวแน่น อันค่าน้ำนมของสายคำ เขาอุปถัมภ์ทดแทน ใจเย็นๆน้องพี่ ไม่ต้องใจร้อน นะ เชื่อพี่ ยังไงพี่ก็รู้ดีกว่าใคร
ก็เพราะไม่ใช่ค่าน้ำนมนะจึงทำให้ฉันน่ะเหมือนคนโง่
อย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกคนโง่หรอกแต่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เราเป็นเด็กไม่สมควรจะเก็บเรื่องนี้ไปคิด
ฉันคิดอยู่แล้วเชียวว่า พี่ทิวาเนี่ย ทำไมถึงไม่ได้ไปออกปล้นกับฉัน
เมื่อรู้แล้วก็ปลงซะ ปลงซะเถอะนะ อย่าไปคิดอะไรมากเลย
พี่ทิวาคงรู้แล้วว่าเราเป็นโจร เขาคงรังเกียจเราอย่างแน่นอน
ไพวัน ขึ้นชื่อว่าโจร ใช่ว่าจะชั่วเสมอไป
ใช่
พี่เกิดมา ก็เพราะว่าโจร ไม่เคยลืมบุญคุณ และมิหนำซ้ำพี่ก็ยังรักเจ้าไพวัน เหมือนน้องชายของพี่แท้ๆนะ
อ่าถูกต้อง
จะให้เราเชื่อใจได้ยังไงกันเล่า
ขอบใจมาก พี่ก็ว่าอย่างนั้นดีที่สุดแหละ
เออ อ่ะเป็นไงพี่ฟ้าคามถูกต้องไหมเออ
เขาบอกสัจจะ จะหักใจ
ยังไงเราก็พี่น้องกันนะ
จะเชื่อได้ไหม ยึดมั่น ความสัมพันธ์ น้องพี่ เกรงนักจะมี มองมอง ส่วนมากมนุษย์ เรานั้น
คิดมากไปหรือเปล่า
จะแบ่งผิวพรรณ วันนะ
คิดจะตัวใหญ่กว่าพี่อีก
ไม่ค่อยจะมีธรรมะ เพราะอยู่ห่างพระ เหตุผล ส่วนใหญ่จะเหยียบจะย่ำดูถูกคนต่ำ กว่าตน จะเชื่อใจได้ยังไง
คิดมากไปน้องคิดมากไป
ขอถือสัจจะ ความจริง
ฟังพี่เขาฟังพี่เขา
ให้เป็นยอดยิ่งบัญญัติ หากมีใจซื่อ ถือสัตย์ รับรอง ไม่ขัด กุศล
สำหรับมนุษย์ ในโลกนี้ ส่วนมากถือที่ทิฏฐิ สมองมนุษย์ อุตริ จึงถูกตำหนิ แต่ตน จะภัยผู้ดี มีค่า ทุกคน เกิดมาเป็นคน
เป็นไง เออ
พี่รักเจ้า รักยังไงก็ยังรักอย่างนั้น
ถูกต้อง
เจ้ากอแก้วคุณคง พ่ออุบากอง ยังคิด เรื่องวุ่นวาย ในชีวิต เรื่องอภิสิทธิ์เศร้าสร้อย กลายเป็นคู่แค้นเข็นฆ่า เกิดมาตามล่าตามล้าง พ่ออุปถัมภ์ นำทาง กลับถูกถากทาง ว่าถอย อาจมีความหลัง ซ่อนเล้น ที่เรา ไม่เห็น ร่องรอย
สวยจริงๆหน้าตาดีแล้วยังจัดสวยอีก
โอ้โห
<laughs> น้อง แก้วดูสิพี่จัดเองนะไป มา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 
ตั้งไว้ตรงนี้
รอพ่อนะ
เอ๊ะ นี่มันยังน้อยไปนะท่านพ่อกลับมานะต้องหิวนี่น้อยไปยังมีอีกไหมพี่
น้อยอีกเหรอ น้อย มีในสวนเยอะแยะไปไปช่วยกันเก็บ
ในสวน ไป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 
เงียบจังเลย สุรอมาตย์
พะยะค่ะ
เหมือนรู้ว่าเราจะมา เตรียมผลไม้เอาไว้ให้ซะด้วย
คงจะเกรงกลัวบารมีของพระองค์พะยะค่ะ
อืมฉลองศรัทธาเธอสักหน่อยมามากินด้วยกัน
ขอพระทัยพะยะค่ะ
โอ้โหเยอะแยะไปหมด เอาท่าน แทะเลย
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยพะยะค่ะ
วิตามินอยู่ที่เปลือก
ขอพระทัยพะยะค่ะ อือหือ
เป็นยังไงบ้าง
หวานกรอบพะยะค่ะ อือหือ อร่อยมากเลยพะยะค่ะ
องุ่นนอกซะด้วย
อือหือ พระองค์มาสวยแล้วพระเจ้าค่ะ
หืม เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บอกว่ามีไงล่ะ
กล้วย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 หน่อยไหม
แค่นั้นแหละ แล้วบอกว่ามีมีมี
โอ้โหแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วพระเจ้าค่ะ
หมดแล้วนะ
หืม
มันเยอะแยะไปหมดเลยพระเจ้าค่ะ อร่อยจริง
อืม
ตายจริง
รสชาติเจ้ากลนะ
เป็นผู้สูงศักดิ์ ประดุจดังราชสีห์ ที่พังงาดอยู่บนภูผา แต่นิสัย กิริยา ไม่ผิดอะไรกับ แก้ว
ปากดีนะ กล้าด่าเราได้ยังไงฮะ
นั่นนะสิพะยะค่ะ
เจ้ากอแก้ว ช่างประกาศ มาสบ ประมาทยามมิน
มันน้อยไป
ใช่
คืนทำซา เดี๋ยวจะสิ้น ด้วยคารมลิ้น ร้อยเล่
เดี๋ยวหัวขาด
พี่หวังเป็นคู
ไม่กลัวหรอก่พี่
คลึงเคลา
ไปนะ
ขอให้แม่สาว โอเค
กำลังกินผลไม้อร่อยเลย
ฟังแสง
ระวังพี่ค่ะ
อย่าผลักนะ
มันไส้
ผลักทำไมเนี่ย
ไม่กลัว
น้อยไป
มนุษย์มีใจ ปีศาจ มาใช้อำนาจเมื่อสนิท ใครเขา จะติด เสน่ห์
พี่หวังตำแหน่งเข้ามาเกย
ไม่สนหรอก
จะมาเป็นเคยอุบากอง จะคิดชวนเจ้า เข้าห้อง อย่าคิดขัดข้องหันเห
นี่คนทรงศักดิ์ใจ มันสัตว์ ไม่คิดสวาดหลอกตะวัน
จะพาไปสู่ประตูสวรรค์ เพื่อคลายกระสัน ว่าเว
ไม่ใช่
ระวังเนี่ย
ผลักอีกแล้วเฮ้ย
สวรรค์ ที่เลิศหรู นั่นมันประตู นรก
หากแม้นได้อุ่นไอ อก
ไปนะ
จะรู้ว่านรกไรเล่
นี่เจ้า
ผลักทีไรเซทุกที
เข้าไปสิ
นรก
เลยบอกว่าอย่าผลัก
ยกตน ฉันมาแพ้คนชอบตื้อ นึกว่าเทพ บัญชาใจซื่อ ที่แท้ก็คือ ไอ้แค่
โอ้โหเขาว่าพระองค์เนี่ย
มาวางมาด
เหมาะแล้ว
อวดสักดา
อาจ
สมควรแล้ว
จงรู้เสียว่านอร์เวย์
พูดดีๆไม่รู้เรื่องฮะ
ปล่อยนะ
ระวัง
ปล่อย
ไม่ได้
ปล่อย
เอาละ
โอ้ย
พระองค์
กล้าตบหน้าข้าเหรอโกแก้ว
พระองค์ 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 โอ๊ย
เดี๋ยวจะหายามาให้กิน
ฮะ